เก้าจิรายุลาจออย่างสุดประทับใจ สร้างภาพจำพระเอกหนุ่มมาดเซอร์ในทองประกายแสด เรียกได้ว่าเป็นพระเอกที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่อัดแน่นมาด้วยความสามารถของจริงสำหรับเก้าจิรายุละอองมณี ล่าสุดสร้างตำนานไว้ในความทรงจำของแฟนละครอีกเรื่อง กับบทบาทพิสุทธิ์ พีท แฟนคนแรกของทองประกาย ใบเฟิร์นพิมชนก ผู้ชายคนแรกที่ก้าวสู่จุดเปลี่ยนแรกในชีวิตของทองประกาย เรียกกระแสแรงดีตั้งแต่เปิดตัวละคร ทองประกายแสด ผลิตโดยเช้งสองห้าหกหนึ่ง ซึ่งแฟนละครต่างพากันชื่นชมกับฝีมือการแสดงของเก้าจิรายุที่มาในลุคแปลกตา กับหนุ่มผมยาวมาดเซอร์กวนใจ แม้จะออกมาเพียงไม่กี่ อี พี แต่เก้าก็สร้างภาพจำเข้าไปฝังอยู่ในใจของหลายคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยทักษะการแสดงที่นับวันยิ่งพัฒนาไม่หยุด ถ่ายทอดบทบาทอารมณ์ของตัวละครออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ถือว่าเป็นคุณสมบัติของนักแสดงที่มีอยู่ในตัวตนของเก้าจิรายุอยู่ตลอด ไม่ว่าเขาจะได้รับบทบาทการแสดงแบบไหน เขาก็สามารถเข้าถึงตัวละคร และถ่ายทอดออกมาให้คนดูได้ประทับใจทุกเรื่อง เมื่อชีวิตในเมืองกรุงไม่ง่ายอย่างที่คิด ใบเฟิร์นที่ไม่มีเก้า จะเอาตัวรอดและหาทางแก้ปัญหาชีวิตตัวเองได้อย่างไร ตามลุ้นไปพร้อมกัน และเป้าหมายใหม่ของทองดีจะพาเธอไปสู่ฝั่งฝันได้หรือไม่ ติดตามชมทองประกายแสด วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ อี พี ที่สี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และติดตามละครได้ในทุกวันพุธ และวันพฤหัสบดีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด